มึงจะไปเรียนวิชาอะไรดีวะเนี่ย เฮ้ยเริ่มฝึกจับหมัดก่อนแล้วค่อยไปเรียนวิชาอื่นดีกว่า เฮ้ย
โย่พวก
อะไร
นายมาทำอะไรที่นี่
มาฝึกวิชาน่ะ
วิชาอะไรเหรอ
เดี๋ยว เราจะไล่ไปตามระดับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อนจนจนกว่าเราจะกลายเป็นขั้นสูงสุดอะเพื่อน
ตอนแรก นายจะฝึกวิชาอะไรล่ะ
อืมวิชาแรกๆที่เราจะฝึกก็คือ จาก
วิชา
วิชาวิชาแรกๆคือที่ตัวข้างเอวเราอะ
หมัดนั่นเหรอ
ใช่เราจะเริ่มฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะชำนาญแล้วค่อยไปเรียนวิชาอื่นต่อ
ตามข้ามาเดี๋ยวข้าสอนเอง
ได้แต่ลูกกูชอบคนด้านหลังมึงวะ
แกจะไปไหน
มาดีดิ มาดีดิเอา
นี่
มันเอา
โอ้จะไปลุยยังไงเดี๋ยวข้าทิ้งเลย
อืม
ตามมานี่
มันมันหนีผมอะช่างแม่งไม่สู้ก็ได้ปะ
นายแค่หมัดนายไปสู้อะไรกับพวกมันได้
ใช่
มานี่
อย่าสนใจหัวกู เออ ทุกคนครับ ผมอะไรจะบอกอย่างหนึ่งครับ อย่าสนใจหัวกู <laughs> หัวกูมันบิดเบี้ยวอย่างนี้ตลอดมาตั้งนานแล้วครับ
นายตามมา นายด้านหลังระวัง
ฮะอะไรครับท่าน
อย่าพึ่ง
โอ้
อย่าพึ่ง
เขาคิดจะทำร้ายเราหรือเปล่าครับ
เขาแค่มาเรียนวิชาเฉยๆนะ
อ๋อ
เราเราไปของเราเถอะ
ฮะเขาพูดว่าอะไรล่ะครับ
I am อ๋อมันแค่บอกว่ามันจะมาฝึกเฉยๆ
อ๋อ
ตามไป
โอเค เออ หืม
หิว
อืม
เอ้ยฝึกเราไปเรียนวิชาของเราดีกว่า
ใช่
ตามมา
อันนี้ท่านจะพาผมเรียนวิชาที่ไหนล่ะครับ
ตรงนี้แหละ ตรงปล่องภูเขาไฟ
อืมมันทำไมต้องฝึกวิชาแถวๆนี้ได้ล่ะครับ
ที่เนี่ยเป็นอากาศร้อน ทำให้ร่างกายเราอะร้อน เราจะได้มีพลังมาก
อ๋อ เออท่านครับเข้ามาหาพวกเราครับ เขาคิดทำอะไรพวกเราหรือเปล่าครับ
น่าจะไม่ละมั้ง
อืม มันรู้สึกแปลกๆแฮะ
เอาเลยไหม
ผมคิดว่าท่านเขาน่าจะไม่เอาหรอกครับ หึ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 
เหมือนเขาน่าจะลงนะ มา ขั้นแรกมานี่ขั้นแรกเนี่ย มา นี่นี่มานี่
นะครับท่านผมติดโอเคครับ
นายต่อย
ท่านหลังหลังหลังท่านท่าน
เนี่ยให้เราต่อยอย่างนี้ชึบชึบชึบต่อยไปเรื่อยๆจนกว่าจะชำนาญจนกว่าฉันจะบอกว่าหยุด
ครับ อัปคัต เอ่อท่านครับทำไมผมรู้สึกแปลกอะไรด้านล่างครับ เออ เขาคงไม่ขึ้นมาฆ่าพวกเราหรอกมั้ง
น่าจะ ทำต่อไปเรื่อยๆสู้ไปต่อยตรงนั้นดิ ดีมากไปทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าฉันจะบอกให้หยุด
เอ่อ
อืม
ท่านด้านล่างครับ
อย่าไปสนใจมันเลย
ครับ ท่านระวังระวังด้วยนะครับ
อืม
ท่านแม่ขาเหรอ
หยุดได้ละ หยุดได้ละ
ครับ
นายเห็นไอ้
เอ่อท่านครับด้าน
นายเห็นไอ้คนนั้นไหม
ครับ
หน้าแมวไปจัดการมันซิ
ดี
ถ้านายฆ่ามันได้ฉันจะให้นายจบหลักสูตรนี้เลย หลักสูตรนี้มันง่าย
อ๋ออันนี้เขาไม่ยุ่งด้วยครับ
ถ้าเขาไม่ยุ่งด้วยแล้วก็ไปที่อื่น ตามมานี่
ครับ แต่เราจะไปที่ไหนล่ะครับท่าน เอิมท่านครับระวังหลัง เหมือนเขาแค่เดินตามเฉยๆนะครับ
ตรงนั้น
เดี๋ยวก็นะครับผมขอปรับอะไรบางอย่างแป๊บนึงนะครับท่าน
ใช่ ถ้านายจบหลักสูตรเนี้ยนายก็มาตัวตัวกับฉันน่ะ
อืม Oh my god
ได้สิ
นึงนะครับท่าน ผมรู้สึกแปลกๆท่าน ท่านมันฆ่าพวกเรา
เฮ้ย มานี่ หนีไปได้ มา
อืม
เมื่อกี้มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ มาตัวตัวฆ่าให้ได้ก่อนสิ
อ๋อครับ นะไปด้วยครับท่านผมไปยิงหมัดแป๊บ
เฮ้ย เฮ้ยอือ อือ
เออ ผมยังไม่เก่งเท่าท่านท่านมาทำอย่างนี้กับผมได้ไง
ถ้านายชนะเขาได้อะนายก็จบหลักสูตรนี้แล้ว
ครับท่าน เอ่อ กูจะขึ้นไปอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้ย
นายไม่
อืม
นาย
ท่านครับรอผมด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมด้านบนนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปครับ
ถ้านายอยู่ด้านล่างนี้แล้ว
ฮะฮะ ฮะอ๋อตรงนี้ด้วยวะ
นี่ มา นายอะ
ท่านครับระวังหัว ไอ้แมวนั่น อ๋อแมวนั่นเขาไม่อยู่ครับ
อย่าไปเชื่อใจคนแบบนี้ เห็นไหม
ท่านครับเขาหยิบอาวุธละ
ฉันบอกแล้ว สู้มันให้ได้สิ
มันจริงๆมันก็เออ อาวุธมันยาวมันมันก็เลยได้เปรียบนะครับท่าน ท่านครับ ท่านครับอย่าอย่าห้าวตอนนี้ครับเออ ท่านก็สุดท่านสุดยอดมากเลยนะน่ะ
ด้านหลังระวังหนี
หึหึ
หนีก่อนพวกนี้มันเล่นทีเผลอ
ใช่ครับรู้สึกไปแบบว่ามันจะเอาท่านนะครับ
ลงมันเซ ตามมานี่ตามฉันมา
ไปไหนแล้วครับท่าน
นี่ฉันอยู่นี่
ไปไหนครับท่านผมติดโอเคครับผมมาแล้วครับ
มานี่
อืม
ถ้านายสามารถล้มฉันได้อะฉันจะจบหลักสูตรนี้เลย
จริงเหรอครับท่าน
ใช่แล้วหลังจากนี้นายก็กลายเป็นแต่งอย่างนี้นายก็กลายเป็นคนแต่งนี้นายก็ต้องปกป้องหมู่บ้านนั้น เพื่อเป็นทหาร
อืม อ๋อครับ
แต่ก่อนที่นายอ่ะจะเป็นทหารเนี่ย นายต้องไปสมัครก่อน
ท่านครับ
ฉันรู้แล้ว เตรียมตัว ไม่ได้ฝึกแล้วงานเนี้ยไม่ต้องฝึกแล้ว ใส่นี่เลยใส่นี่เลย
เออท่านครับแก้แค้นผมด้วย
สวย
ขอบคุณมากครับท่าน
เจอกันที่เดิม
ครับ เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไร อ๋อ อืมหรือฉันจะเปลี่ยนวิชาเล่นดีนะ เดี๋ยวขอเดี๋ยวขออืม หรือฉันจะเปลี่ยนเป็นวิชาของกระบองดีนะ แต่ยังไว้ก่อนดีกว่า ไว้รอให้ชำนาญกว่านี้ค่อยมาดีกว่า เราจบหลักสูตรนี้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยมา เมื่อไหร่อาจารย์จะมานะ
คน
อาจารย์อาจารย์เขาไปไหนของเขาแล้วนะเนี่ย
เองก็ไม่มีอะไรแต่ก่อนเดี๋ยวเราก็ไม่มี
นี่นะครับ อืม เดินเยี่ยมชมป่าสักนิดนึงก่อนไป ฝึกวิชาต่อดีกว่า เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนวิชาเลยดีนะเอ้ยท่านใครน่ะ
ฉันมาแล้ว มา เหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าว
ผมจบหลักสูตรใช่ไหมนะครับท่าน อ้าว อ้าว ท่านครับผม
ใช่ ฉันให้นายไปจบหลักสูตรแล้ว
ขอบคุณครับท่าน
เดี๋ยวฉันต้องไปแล้วล่ะ
ทำไมล่ะครับ
ฉันต้องไปฉันต้องไปปกป้องหมู่บ้านก่อน เห็นภูเขาตรงนั้นไหม
ตรงไหนล่ะครับ
ด้านหลังด้านหน้านั่นแหละ ฉันที่ฉันต้องไป
ครับ
เดี๋ยว ก่อนอื่นอะ
หึ ไม่เป็นไรครับท่าน
ให้ฉันน่ะแนะนำนายอะอยากเป็นทหารใช่ไหม
ท่านผมป่วย
โอ้ยายไม่เปิดหรอก แค่หน้านายก็ซีดแล้วล่ะ
ผมเป็นโรค ผมเป็นโรคไข้หวัด
เอางี้เลยกันนะ นายอยากเป็นทหารไหม
ยากครับ
ถ้านายอยากเป็นทหารเนี่ย นายก็ต้องไปสมัคร
สมัครสมัครตรงไหนนะครับท่าน
นายเห็น นายเห็นดงไผ่ไหม
ดงไผ่เหรอครับ
นายต้องหาดงไผ่ก่อน
ครับ
นายไปเลย นั่นแหละ จุดที่เขารับสมัครกัน ฉันไปละ
ครับ ได้เวลาไปที่ดงไผ่เพื่อไปการรับสมัครเป็นทหาร สิ่งที่ข้าอยากเป็นที่สุดคือการเป็นทหารนี่แหละ เหนื่อยวะ โอเค อืม ตรงกองไผ่อยู่ตรงไหนนะอ่า อ๋อเห็นละ โอ้ยแหลกแหลก มานี่ตรงกอไผ่ฉันเห็นแล้ว ที่นั่นสินะที่เขารับสมัคร รับสมัครเป็นการเกณฑ์ทหาร อืม อืมนั่นใครเหรอ นั่นใครเนี่ยกำลังนั่งทำอะไรอยู่นะ อืม เอ่มสวัสดีครับ
หึ นั่นใครอ่ะ
ผมมารับสมัครเป็นทหารครับ
นายจะเป็นทหารอะไร หน่วยสนับสนุน
อืม
หน่วยโจมตี หรือว่าอะไร
แนวป้องกันนะครับ
แล้วป้องกัน ป้องกันไหนอ่ะ ป้องกันอาคารตรงนั้นน่ะเหรอ
ครับ
อ๋อ โอเค นายจะใช้หลักสูตรอะไรล่ะ ทางเราอ่ะ ทางเราเปิดรับสมัครแค่คาตานะ หอก
อืม
นั่นแหละคือระดับธรรมดา แต่ระดับพิเศษก็คือระดับหมัด
ระดับ
กับระดับหมัดกับเขียว นั่นแหละ
ใช้หมัดอันนี้หรือเปล่าครับ
นี่นายมีด้วยงั้นเหรอ
มีครับ
นายใครสอนมาน่ะ
มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาไม่ได้บอกชื่อให้ผมแต่เขาสอนอันนี้วิชาให้ผมนะครับ
เขาใส่แว่นไหม
เอ่อ ใส่ครับ
นายนี่นายนี่เขาสอนแกได้ไงเนี่ย นายรู้ไหมไอ้คนนั้นน่ะเขาตายไปแล้วนะ เมื่อสิบปีที่แล้ว
ฮะ เฮ้ยเขาอยู่กำลังฝึกสอนที่ผมอยู่เลยนะครับ แล้วเราก็ได้ไปปราบคนด้วยครับ
อืม
คนที่ใช้วิธีของเคียวระดับตำนานนะครับ
อืม ทางกองทัพแทบจะเด็ดตีนเลยนะเนี่ย คนแบบนายอะ แล้วนายแล้วทำไมอยู่ดีนายถึงมาเป็นทหารล่ะ
อืมผมเขาฝากว่าให้ผมมาปกป้องเมืองที่ที่หนึ่งอะครับ
อ๋อ น่าจะหมู่บ้านเนี่ยแหละ
อืมครับ
งั้น งั้นนายตามฉันมา
ตรงไหนนะครับท่าน ได้ครับรอผมด้วย
นายต้องได้รับการฝึกฝนก่อนเนี่ยผ่าก้อนหินนั้นให้ได้
เออแต่ผมเป็นหมัดนะครับท่าน
ผ่าก้อนหินให้ได้
อะไรวะ
ถ้าฉันกลับมาแล้วนายผ่าเองไม่ได้อะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่
ครับ ทำไมมึงต่อยมึง ยากจังวะเอ้ย กูเป็นหมัดนะเว้ยกูไม่ใช่ดาบทำไมถึงทำอย่างนี้ได้วะ หมัดไม่สามารถทำอะไร ผ่าครึ่งได้นะเว้ย เริ่มเจ็บมือแล้ววะเออ เฮ้ย
นายนายนายมาทำอะไรก้อนหินที่ฉันสิงสถิตอยู่
มีอาจารย์ท่านบอกให้ฉันผ่าหินก้อนนี้ให้ได้อะ
ถ้านายจะผ่าก้อนถ้านายถ้านายความจริงอ่ะถ้านายจะผ่าก้อนหินเนี่ยหมายถึงฉันไงล่ะเฮ้ย
ฮะ
เอ้ย
เออ เฮ้ย อืม ฮะ โอ้ นั่นไง ฉันต้องรีบกลับไปฝึกต่อให้ได้ การที่ฉันจะทำตามความฝันของฉันให้ได้ฉันต้องรีบกลับไปฝึก ยังไงเห็นก้อนแล้วใช่ไหม ฉันสงสัยฉันต้องปรับวิญญาณนั้นให้ได้ก่อนถึงฉันจะเริ่มฝึก โอเค ฉันกลับมาฝึกให้ต่อสินะ เฮ้ย
ไอ้รถมานี่
ทำไม
มาค่ะ ก่อนที่จะ
ฮะ ฮะ
อ่า ฉันเห็นไหม
อาจารย์ครับอาจารย์กลับมาไวจังเลยครับ
ฉันว้าร์ปมา
ฮะ
ไอ้ก้อนหินนั่นอ่ะเป็นเพียงแค่บททดสอบ
และไอ้วิญญาณนั้นมันคืออะไรเหรอครับ วิญญาณในสิ่งสถิตอยู่ในนั้นนะครับ
อ๋อ ก็เป็นวิญญาณที่สิ่งที่ฉันเขาอ่ะเป็นวิญญาณที่มักมักจะสอนพวกนาย ที่นายผ่า
ที่ผมต่อยเขาตายไปใช่ไหมครับ
นั่นแหละคือการผ่าคือการผ่าครึ่ง
อ๋อครับ
ก่อน เอางี้ละกัน นายไปพักก่อนนะ
ครับ
ก่อนที่จะไปพักตามฉันมา
ครับ นะ
ตามมานี่
หึ
ตามมานี่
ครับท่าน อันนี้ท่านฝึกวิชาแห่งดาบมากี่ปีแล้วเหรอครับท่าน
ยี่สิบปีได้แล้วแหละ
อืม ท่านเริ่มฝึกตั้งแต่วิชาอายุเท่าไหร่แล้วครับท่าน
ตาเพิ่งยี่สิบแปด
อืมเท่ากับตอนนี้ท่านอายุสี่สิบแปดปีแล้วใช่ไหมครับ
อืมไม่อะบอกตอนนี้ฉันอายุยี่สิบแปด
อ๋อ ผมว่าสี่สิบมากกว่านะ
อ๋อ
ครับ ผมครับ